สวัสดีครับ มีเสียงครางไม่หมุน ปั๊มน้ำ MITSUBISHI รุ่น ดับเบิลยู พี หนึ่งห้าห้า เอ็น การซ่อมต้องใส่รองเท้าเพราะอันตรายอาจถึงชีวิต ขั้นตอนการตรวจซ่อม หนึ่ง ลองหมุนแกนมอเตอร์ดูว่ามีอะไรติดหรือไม่ ถ้าหมุนได้ไม่มีอะไรติดก็ไปขั้นตอนที่สองครับ สอง C หรือ capacitor แห้ง ถ้าแห้งก็คือ C ค่าลดจนหมด หรือเกือบศูนย์ไมโครฟาราดนั่นเอง ส่วนใหญ่ C จะมีอาการบวมปูดนะครับ ถ้าแห้งมันจะมีการบวมปูดออกมาให้เห็น แต่บางครั้งมันก็ไม่มีรูปทรงที่ผิด คือรูปร่างปกติแต่ค่ามันลดไปจนเกือบหมด ก็มี แต่ส่วนใหญ่จะมีอาการบวมปูด ถ้า C แห้งก็จะทำให้มอเตอร์ไม่หมุน มีแต่เสียงครางนะครับ เพราะว่า C ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็น C start ทำหน้าที่ฉุดให้มอเตอร์หมุนนั่นเอง ถ้าไม่มี C หรือ C แห้งไปก็จะทำให้มอเตอร์ไม่หมุน มีแต่เสียงครางนั่นเอง แต่ถ้าค่า C ลดจะทำให้เกิดอาการปั๊มหมุน หมุนได้ครับ แต่ไม่มีแรงหรือแรงน้อยลง การวัด C นะครับ จะต้องลอยขาออกข้างหนึ่งครับ ส่วนการวัดก็จะมีคลิป อ่า เป็นคลิปพัดลมนะครับ ซึ่งการวัด C ก็จะเหมือนกับการวัด C พัดลมนั่นเองครับ ซึ่งจะอยู่ตอนท้ายนะครับ อันนี้ก็คือ C ครับ C ของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น หก ไมโครฟาราดนะครับ หก ไมโครฟาราดตรงนี้นะครับ ทนแรงดัน สี่ร้อย โวลต์นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าแรงดันตกคร่อมตัวมันจะต้องไม่ถึง สี่ร้อย โวลต์ครับ ถ้าเลย สี่ร้อย โวลต์ C ตัวนี้ก็จะไม่สามารถทนแรงดันได้ นั่นก็หมายถึง C ตัวนี้จะต้องบวมหรือเสียหายนั่นเองครับ ดังนั้นแรงดันไฟถ้าเราวัดคร่อม C นะครับ จะต้องไม่เกิน สี่ร้อย โวลต์นะครับ จึงจะทนได้นั่นเอง C ก็จะอยู่ในกล่องไฟนะครับ ตรงนี้นะครับ C นะครับ C นี้จะไม่มีขั้วนะครับ หมายความว่าเราสามารถใส่สลับเส้นได้นะครับ ไม่ต้องห่วง เพราะมันเป็นกระแสสลับครับ C หรือ capacitor นะครับ หรือเรียกว่า C start จะทำการเก็บประจุคายประจุตามความถี่ไฟบ้าน ห้าสิบ เฮิรตซ์ คือเก็บประจุและคายประจุ ห้าสิบ ครั้งภายใน หนึ่ง วินาที จังหวะที่คายประจุจะมีแรงดันไฟเป็น สอง เท่าตัวครับ คือแรงดันไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี จะกลายเป็น สี่ร้อยสี่สิบ โวลต์ เอ ซี ในจังหวะที่มันคายประจุ แต่การทำงานจริงจะตกลงมาตามโหลด โหลดก็คือการดึงกระแสไฟไปใช้นะครับ เรียกว่าโหลด ค่า C ของรุ่นนี้คือ หก ไมโครฟาราด สี่ร้อย โวลต์ นั่นหมายถึงถ้าเรานำมิเตอร์มาวัดไฟคร่อม C ขณะที่มันทำงานจะได้ไม่เกิน สี่ร้อย โวลต์ เอ ซี นั่นเอง ในรุ่นนี้วัดคร่อม C คือสายสีแดงกับสายสีน้ำตาลได้ สามร้อยแปดสิบห้า โวลต์ เอ ซี อันนี้นะครับเป็นการวัดไฟคร่อม C นะครับ ก็คือสายสีแดงกับสายสีน้ำตาลนะครับ สังเกตดูนะครับ สายสีแดงนี่ก็จะมีสายสีเทานะครับ แล้วก็มีสายสีดำร่วมอยู่ด้วยนะครับ ส่วนสายสีน้ำตาลนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีสายไฟอื่นๆต่อร่วมอยู่ด้วยนะครับ การวัดจุดนี้นะครับ สายสีแดงกับสายสีน้ำตาลจะเป็นการวัดขดรันและขดสตาร์ทรวมกันครับ เรียกง่ายๆก็คือเป็นการวัดคร่อมที่ตัว C นั่นเองนะครับ ได้ไฟนะครับ สาม ร้อยแปดสิบห้าจุดห้า โวลต์นะครับ ไม่เกิน สี่ร้อย โวลต์นะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ถ้าเกินก็จะทำให้ C พังนะครับ เพราะ C ทนแรงดันไฟได้แค่ สี่ร้อย โวลต์ เอ ซี เท่านั้นนะครับ ตามที่ตัวมันบอก ดังนั้นจุดนี้จึงจะวัดได้ไม่เกิน สี่ร้อย โวลต์นั่นเอง สายสีดำคือสาย common หรือสายร่วมนะครับ ขด run คือสายสีแดงกับสายสีดำครับ ได้ สองร้อยสามสิบสี่ โวลต์ สายสีแดงกับสายสีดำขด run นะครับ วัดได้ สองร้อยสามสิบสี่ โวลต์ครับ สองร้อยสามสิบสี่ โวลต์ก็คือการเป็นการวัดไฟบ้านของเรานั่นเองนะครับ ขดสตาร์ทคือสายสีน้ำตาลกับสายสีดำได้ สองร้อยเก้าสิบสี่ โวลต์ เอ ซี สำหรับรุ่นนี้นะครับ อันนี้ก็คือสายสีดำกับสายสีน้ำตาลนะครับ วัดได้ สองร้อยเก้าสิบสี่ โวลต์ เอ ซี อันนี้เป็นการวัดขดสตาร์ทขดเดียวนะครับ คลิปที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปที่ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่นะครับ จากนั้นคลิกคำว่าซ่อมครับ จากนั้นก็มาที่ปั๊มน้ำครับ คลิกไปที่ปั๊มน้ำครับ จากนั้นก็เข้ามาที่ถามตอบมีเสียงครางไม่หมุนนะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้ก็จะมีวิดีโอให้ท่านชมและข้อมูลให้ท่านอ่านครับ สำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ